เราเคยไหมคะ เจอคนที่ดูฉลาดมากๆเลย ดู ไอ คิว สูง ได้คะแนน top ของห้องตลอดเลย แต่ว่ากลับเป็นคนที่ไม่น่าอยู่ด้วยเลย กลับเป็นคนที่เพื่อนไม่ค่อยอยากจะคบเท่าไหร่ หรือบางคนฉลาดมากๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองมากๆ แต่กลับล้มเหลวในความสัมพันธ์ หรือบางคนฉลาดมากๆ รู้จักทฤษฎีทุกอย่าง สามารถที่จะชิงทุนไปสอบอะไรต่างๆได้ แต่ข้างในของเขากลับดูเศร้า ดูว่างเปล่า และก็ดูเหมือนว่าเขาไม่เห็นความหมายของการมีชีวิตเท่าไหร่ เพราะจริงๆ แล้วสิ่งที่กำหนดสุขภาพจิตที่ดีไม่ใช่ ไอ คิว ที่สูง แต่เป็น อี คิว ต่างหาก หรือว่า emotional intelligence ก็คือความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะปูพื้นฐานคนคนหนึ่งหรือว่าเด็กคนหนึ่งให้มีสุขภาพจิตที่ดีในอนาคตอะสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสไม่ใช่ ไอ คิว หรือว่าผลลัพธ์ทางการเรียนของเขา แต่เป็น อี คิว หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ของเขาต่างหาก